หลายปีก่อนเจ้าได้พ่ายแพ้ข้าไปแล้ว เจ้าคิดหรือว่าคราวนี้เจ้าจะเอาชนะข้าได้
เขาคือเจ้าสำนักคนสุดท้ายของพรรคมารหงเฉิงที่หายสาบสูญไปเมื่อห้าปีก่อน จาง อี้เซียน
พรรคมารที่ว่ากันว่าเป็นพวกนอกรีตใจคอโหดเหี้ยมพวกนั้นน่ะเหรอ
สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Burning Sword Death Sun นั่นเอง เป็นเกมจากผู้พัฒนาชาวไทยอีกแล้วมีเสียงพากย์ไทยแล้วก็ภาษาไทยในเกมด้วยนั่นเองท่านผู้ชมครับ ใครที่ชอบแนว Souls-like นะครับผมเหมือนพวกอ่า Elden Ring นะครับหรือว่าในส่วนของตัว Black Wukong หรืออะไรประมาณนี้นะครับลองมาดูเกมนี้ได้เป็นอีกเกมที่น่าสนใจนะครับนะตอนนี้ตัวเกมก็เปิดให้ลองเล่นกันอีกแล้วเดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศภาพกราฟิกในเกมกันครับโอเคครับผมเดี๋ยวทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวบรรยากาศตัวเกมเพิ่มเติมกันนั่นเองคุณผู้ชมครับตัวเกมยังเป็น Alpha Version นะผมเคยเล่นเวอร์ชันก่อนหน้านี้มานะครับตอนนี้เขาเพิ่มพวกลูกเล่น skill ใหม่ๆหรืออะไรแบบนี้เพิ่มเติมขึ้นมานั่นเองคุณผู้ชมครับในเกมมีเสียงพากย์ไทยด้วยนะครับอันนี้จะเป็นภาพกราฟิกในเกมเลยนั่นเองคุณผู้ชมครับมีการกระโดดแบบนี้นะครับ นี่ นี่ ดูครับ นี่ ยังไม่ได้มีแบบเออ skill อะไรดูครับ อย่างเท่ แล้วก็ตัวเกมมันจะมีอ่าเสียงพากย์ไทยด้วยนะครับแบบจัดเต็มเลยนะ มีอ่าเสียงพากย์ไทยมีภาษาไทยในเกมนะครับถือว่าดีนะ อ่ะ
เจ้าผ่านยามมาได้อย่างไร
นี่ครับเห็นว่ามีเสียงพากย์ เอ้ย
อย่าขวางทางข้า
เราก็สามารถโจมตีได้นะครับ โอ้ยโดน นี่ดูครับท่านผู้ชมครับ skill มาแบบจัดเต็มครับ นี่
สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย ยาดาเกมเซ็นเตอร์ถูกและดีและปลอดภัย เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ยาดาเกมเซ็นเตอร์
มา โอ้โหโดนครับ
กระจอกสิ้นดี
อันนี้คือ คือมันแพ้ใช่ไหม <laughs> ลืมดู เอช พี ตัวเองเหรอ โอ้ my god
เจ้าผ่านยามมาได้อย่างไร ผู้บุกรุก อย่าขวางทางข้า
นี่ คือเราต้องกะจังหวะดีๆนะครับคือดูสังเกต เอช พี ด้วยนะเมื่อกี้ผมลืมดู เอช พี นะครับ เพราะว่ามันเป็นแนวแบบเอ่อ Souls-like นั่นเองท่านผู้ชมครับ นี่ นี่นี่นี่ เดี๋ยวถอยกันถอยกันถอยกัน นี่ นี่ คือมันแบบมันๆที่มันมีท่าเพลิงแบบนี้นะท่านผู้ชมครับ เสร็จไปหนึ่งเหลืออีกสองครับ นี่ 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 โดนไว้ ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะ นี่ เฮ้ย ถ้าเปิดให้บริการจริงๆก็ถือว่าน่าสนใจนะครับนะ ไปกันต่อครับ อันนี้สามารถทำการ เอ่อ หลอด เวลาที่หลอดไฟเต็มอะครับ มันสามารถ เอ่อ ใช้ท่าแบบอัคคีได้ นี่ ตกตีตกไหม ไม่มีเนาะ โดนครับ โดน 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 โดนไหมล่ะ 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 โดน โดนไหมล่ะ โดนแช่ อุ้ย ถอยก่อน มันนี่ขนาดนี้เลยเหรอวะ เอช พี น้อยแท้ เอช พี น้อยแท้ เอช พี น้อยแท้นะครับ เหลืออีกตัวหนึ่งแบบวะ โอ้โห คือบอกเลยว่า เอ่อ กราฟิกนี่มันสุดจัดอยู่แล้วนะครับ คือเคยเล่นก่อนหน้านี้นะครับ แต่ว่าตัวเกมมันยังไม่ใช่ตัวเต็มนะ ยังเป็น demo เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น demo นะ เกมนี้เป็นเกม พี ซี นะครับนะ ลืมพูดต้นคลิปนะครับนะ เออ เฮ้ย แบบนี้ผมจะสู้ได้ไหมเนี่ย เพราะว่า เอช พี มันน้อยแบบ เอช พี มันน้อยแท้นะครับ โอ้โดนเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ โอ้โห คืออันเนี้ยมันเป็นแนว Souls-like ใช่ไหมครับ ตอนที่ต่อสู้บางทีอ่ะ มันตัดฉากให้บางทีได้สู้ข้างล่างใหม่ ได้สู้ข้างบนใหม่อะไรแบบนี้นะ แต่ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้เราได้สู้ข้างบนนะครับ ถือว่าโอเคอยู่ นี่ นี่ เราใช้ท่าไอ้นี่เยอะเกินไปใช่ไหม เอช พี ไปหมดแล้วนะครับ เฮ้ย โดนทีเดียวเราจะโดนแล้ว โอ้ my god คือแบบใช้ skill แล้วมันแบบเขาเรียกอะไรนะ เอช พี มันหมดท่านผู้ชม เราก็เลยแบบโดนจัดหนักนะ อันนี้ก็จะเป็น อ่า ตัวเกมที่เป็นแนวแบบ Souls-like มันก็จะเป็นประมาณนี้ อารมณ์ประมาณนี้ เนี่ย เราปาอะไรแบบนี้ใช่ไหม มันก็จะโดน เดี๋ยว ธรรมดาไปก่อน ติดไฟแล้ว อันนี้แค่โจมตีธรรมดาก็เป็น combo ให้แล้วนะครับ นี่ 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 โอ้ยโดน คือโดนมันโดนหนักนะ ไอ้ธนูเนี่ย ธนูเนี่ย นี่ คือถ้ามันโดนมันโดนโคตรหนักอ่ะ นี่ นี่ skill แบบจัดเต็มครับ เห็นปะตอนเนี้ย เอช พี ผมหมดละ เอช พี ผมหมดละ คือผ่านตรงนี้ไปแล้ว เดี๋ยวเราจะไปครั้งต่อไปนะครับ เนี่ย เราใช้วรยุทธ์ที่เป็นวรยุทธ์ อ่า โลหิตอะครับ มันจะผ่าน เอช พี
ของเกาเทียนฉีทำให้ข้าไม่สามารถใช้พลังลมปราณได้เลย
<coughs> อ่ะ ธาตุไฟเข้าแทรกเหรอ อ๋อ เดี๋ยว ทำไมมันกดไม่ได้วะ มันจะมีเกี่ยวกับทบทวนวิชาครับ จะเป็นทักษะต่างๆนะครับ <coughs> จะเป็นทักษะเกี่ยวกับพวกลมปราณหรืออะไรแบบนี้ด้วยนะครับนะ การโจมตีนะครับ กระบวนท่าต่างๆนี้มาอ่านดูได้นะครับ ลองศึกษาแล้วกันนะครับผม อ่า กดมั่วๆเรียนรู้ไปก่อนนะครับ
เข้ามาเลย
เนี่ย นี่ เนี่ยเราก็กดแบบนี้ไปก่อนก็ได้ นี่ อันนี้แบบสู้แบบไม่ได้แบบซีเรียสจริงจังอะไรขนาดนั้นท่านผู้ชมครับ เพราะว่า เอช พี เราบ่มีแล้วนะครับ นี่ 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 ไหวไหมเนี่ย คือโดนทีเดียวคือเรียบร้อยไง แต่ชิลขึ้นนิดนึง โอเค ไปทางนี้ครับ ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ เราวิ่งมาก่อน
ข้าต้องกลับไปที่บ้าน เพื่อหาวิธีถอนพิษ
ข้า อ่า ข้าต้องกลับไปที่บ้านเพื่อหาวิธีถอนพิษ อันนี้ อ่า ฟื้นฟู เอช พี นะครับ ตอนนี้ skill เรามีแค่สอง skill นะครับ ที่เป็น skill ไฟแล้วก็ skill น้ำแข็งนะครับ แล้วก็เดี๋ยว <coughs> อันนี้ก็เจอตัวละครใหม่นะครับ โอ้โห นี่ นี่ เอาเป็นว่าก็ อ่า พรีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมกันประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครที่แบบ อ่า ชอบเกมจากผู้พัฒนาชาวไทยนะครับ ก็ลองมาเล่น demo ได้ ตัวเกมเป็นเกม พี ซี นั่นเองผู้ชมครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ